ปาล์มน้ำมันเมื่อโตขึ้นตั้งแต่ปีที่3แล้วความต้องการโพแทสมันสูงขึ้นวัน14 10 30 ใช้ได้ระยะไหนตั้งแต่ปีที่3จนถึง8ตัวนี้ใช้ต่ำสุดจนถึงปาล์มโตเลยปาล์มยิ่งมากเท่าไหร่เพราะว่าการใช้ฟอสเฟตนี่น้อยละนะครับการใช้ N กับ K คือไนโตรเจนกับโพแทสเซียมนี่ก็ใช้เพราะฉะนั้นการผสมสูตรสำเร็จสำหรับเกษตรกรรายย่อยมีความเหมาะสมอย่างยิ่งเพราะการทำงานครั้งเดียวครบสูตร
สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ พบกับพี่รุ่งในรายการเกษตรชั้นเซียน พบกับดร.อเนก ลิ่มศรีวิไล ผู้เชี่ยวชาญด้านปาล์มน้ำมัน ที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการปาล์มเลยทีเดียว อย่ารอช้าไปกันเลยครับ
ครับผมอเนก ลิ่มศรีวิไลนะครับ ปัจจุบันนี้ทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับเป็นหลักอาชีพแล้วก็ทำร้านค้าปุ๋ยเคมีเกษตร ตอนนี้ในส่วนของปาล์มน้ำมันนี่ก็มีอาชีพพิเศษคือปรับปรุงพันธุ์เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ปาล์มลูกผสมคุณภาพนะครับในนามยี่ห้อก็โกลเด้นเทนาร่า
อาจารย์ครับ ในการดูแลปาล์มแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แตกต่างจากการดูแลปาล์มทั่วไปไหมครับ
การดูแลเหมือนทั่วไปแต่ให้พิเศษหน่อยก็เราเรื่องของมันเขามีรายได้สูงก็เรื่องของด้วงแมลงเรื่องที่มาเข้าทำลายเรื่องของโรคเรื่องของหนอนเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เฝ้าคอย เรื่องของวัชพืชการให้ปุ๋ยเหมือนกันมากกว่าปกติเรารู้ว่าปาล์มเขาดกมากต้องให้มากกว่าปกติทันที ใส่เข้ากลับไปให้มันได้ดูดซับเข้าไปเลี้ยงเขาอีก2 ปีข้างหน้าเขา น้ำมันถึงจะใช้ได้สมบูรณ์ ไม่ได้ใส่วันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งมันจะ ไปเลี้ยงแล้ว มันไม่ใช่
ถ้าจะบำรุงปาล์มแต่ละระยะควรเน้นสูตรปุ๋ยอย่างไรบ้างครับ
ปุ๋ยปาล์มเล็กนี่บริปาล์มเล็กเนี่ยเขาต้องการสูตรตัวหน้าสูงตัวกลาง เท่าๆกันนะครับเพื่อไปเลี้ยงระบบรากเลี้ยงทางใบตัวโพแทสก็ต้องมีเพราะว่าเป็นตัวทำให้2ตัวนี้ใช้งาน N กับ P ถ้าไม่มีโพแทส N กับ P ก็ใช้งานได้น้อยแล้วก็มีแมกนีเซียมซึ่งสร้างโคลโรฟิล แล้วมีตัวธาตุอาหารเสริมอย่างอีกหลายตัวแต่ว่าปาล์มเล็กนี่เขาก็ยังใช้น้อยแต่แล้วเราก็ใส่ไปเพราะฉะนั้นสูตรปุ๋ยก็ควรจะเป็นอย่างเช่น16 16 8 1หรือ2อะไรเงี้ยหรือเป็น20 15 13 13 21แต่ไม่มีแมกนีเซียมเราก็มาใส่ข้างนอกใส่เป็นแยกปุ๋ยใส่ แต่ละติดที่ว่าบางครั้งการให้ทำงานเกษตรกรทำงานหลายรอบเกินไปใส่ทีละตัวเราเป็นบริษัทผู้ผลิตให้ความสะดวกกับเกษตรกรผลิตในตัวนี้มันรวมกันเลยแมกนีเซียมนะครับโบรอนแล้วธาตุอาหารเสริมอยู่ในกระสอบเดียวกันเกษตรกรก็ทุ่นเวลาในการใช้
ใช่แล้วครับอาจารย์ ซึ่งปัจจุบันปุ๋ยรุ่งอรุณของเราก็มีปุ๋ยที่รวมธาตุอาหารรองไว้ในกระสอบเดียว เพื่อความสะดวกในการใช้งาน อย่าง Sunmat และ HiMat B ด้วยนะครับ ซึ่งแตกต่างกันอย่างไรไปดูครับ Sunmat คือปุ๋ยธาตุอาหารรองที่มีแมกนีเซียมกำมะถัน เหมาะสมสำหรับปาล์มอายุ 1-2 ปี ช่วยให้แตกรากดี บำรุงต้นและใบ ไฮแมกบีคือปุ๋ยอาหารรองที่มีแมกนีเซียม แคลเซียม กำมะถัน และที่พิเศษคือมีธาตุอาหารเสริมอย่างโบรอนเข้ามาเพิ่ม เหมาะสำหรับบำรุงปาล์มอายุ 3 ปีขึ้นไป ในอัตราปุ๋ยหลัก 3 ส่วน ต่อไฮแมก 1 ส่วน จะช่วยให้ปาล์มน้ำมันทลายดกใหญ่ เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงครับ
เพราะฉะนั้นเป็นปีที่2ปาล์มเริ่มจะใช้โพแทสเซียมมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เปลี่ยนสูตรเป็น 12 12 17 เลือด 13 13 21ไอ้พวกนี้ไปนะครับเริ่มมาก หรือจะใช้ 14 10 30 เลยก็ได้ถ้าเป็นปุ๋ยผสม ตั้งแต่ปีที่3ที่4ที่5ที่6ที่7นะครับจนถึง8ตัวกลางเนี่ยเริ่มต่ำใช้ต่ำสุดจนถึงปาล์มโตเลยปาล์มยิ่งมากเท่าไหร่เพราะว่าการใช้ฟอสเฟตนี่น้อยละนะครับการใช้ N กับ K คือไนโตรเจนกับโพแทสเซียมเนี่ยก็ใช้เพราะฉะนั้นการผสมสูตรสำเร็จเนี่ยสำหรับเกษตรกรรายย่อยมีความเหมาะสมอย่างยิ่งเพราะการทำงานครั้งเดียวครบสูตร
ได้ความรู้เรื่องสูตรปุ๋ยบำรุงปาล์มกันไปเน้นๆ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.อเนกมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาให้ความรู้และแนะนำสูตรปุ๋ยรุ่งอรุณให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นำไปเลือกใช้กันนะครับ ในตอนหน้าพี่รุ่งจะพาไปพบกับเกษตรชั้นเซียนท่านใด อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ